ดีจ้า มึงย่ายุ่นพาส้ม อันหน่อไม้ข้าง เถียงทางนี้ในด้านนี้เด้บัดนี้พี่น้อง เบิ่งติล่ะอยู่หม้อง หม้องย่ายุ่นล้างถ้วยล้างจานล่ะพี่น้อง อืม เกิดอยู่กับหม้อง <laughs> พี่น้อง หน่อไม้น้อยหน่อไม้ไผ่เสียงไผ่ สมัยโบราณ มีกอเดียวนั่นล่ะพอได้ ได้เบิ่ง พอได้ ชมได้เบิ่งหน่อไม้สมัยโบราณ นี่หน่อกำลังเกิดพี่น้อง กอน้อยๆกอเดียว โอ้ย ปีนขึ้นแล้ว กำลังเกิดหน่อ หน่อไม้สมัยโบราณหน่อไม้ไผ่เสียงไผ่ หน่อไม้พื้นบ้านเฮา กับสมัยพ่อแม่พ่อใหญ่แม่ใหญ่พา ปลูกพาเอิ้นชื่อมันนั่นล่ะพี่น้อง มีกอเดียวน้อยๆล่ะหน่อไม้ไผ่เสียงไผ่ อันถัดไปนี่ก็เป็นหน่อไม้ อัน โอ้ยหลงแต่ชื่อละย่ายุ่นก็ได้ <coughs> เอิ้นหน่อไม้ใหญ่หน่อไม้น้อยซั่นเดะเดี๋ยวนี้ย่ายุ่นเอิ้นง่ายๆ หน่อไม้ไผ่เสียงไผ่ก็เอิ้นหน่อไม้น้อย หน่อไม้นี่ก็เอิ้นหน่อไม้ใหญ่แต่ว่าบ่ใหญ่ดอก ฝนเบิดล่ะ ฝนบ่ตกมาใส่ มีแต่น้ำล้างถ้วยสาดใส่มันก็เลยบ่ใหญ่มันเลยจ่อยพี่น้อง หน่อใหญ่ก็สับไปฝาก ยายเฒ่าแล้วมื้อนั้น เหลือแต่น้อยๆตะเปาะแตะแปะอยู่นี่ล่ะสิใหญ่ให้บ่บุ ก็สิลมว่อยๆปานนี้จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ลมว่อยๆ อ้ายก็ยามเกี่ยวข้าวยามหนาวเนาะพี่น้องลมว่อยๆ ข้างเถียงนาเนาะนี่ล่ะ ลมว่อยๆ คันแนมไปเขียวๆนั่นบ่แม่นข้าวเดะพี่น้อง หญ้า หลานชายหว่านหญ้าไว้ให้งัวให้ควาย ผักหญ้าถัดไปนั่นจักข้าวจักหญ้าดอกมันก็คือกันเอาโลด ติล่ะ คันลมแบบนี้ย้านหอบฝนหนีอยู่ ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ